สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอกกี้ซียูค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาตอนเย็นแล้วนะคะ ได้อุ่นข้าวนะคะ อุ่นข้าวเย็นข้าวแลง ทุ่งนานี่ก็เก็บเกี่ยวแล้วนะคะนู่นโล่งโจงโล่งโจง เดี๋ยวมาดูทางนี้ก่อน เดี๋ยวพาทุกท่านมาดูทางนี้ก่อน เห็นพ่อเอาปลาขึ้นแวบๆ ได้เท่าไรได้เท่าไร ดูปลาเต็ม
เปิ้งนะเปิ้งนะ
อ๋อ
นี่ตะเพียนนี่ปนินกี่โปมัน
ฮะ
โอ้ยตันปลานิลใหญ่ตัน
ฮะ
อ่างเที่ยวกัน
ปนินไหน
โอ้ เยอะแด่
เร็ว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 จับดีๆโคตรไว้
ว้าวเร็วเร็ว เร็ว
ตาก่อนมันดีจะมึง
เร็ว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  ตัวมันตายเร็ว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 
ตันเร็วๆนะตัน
เร็ว
คนละไม้คนละมือเหรอ
ฮะ
เยอะมาก
นี่ตันมันท้องตันดูนี่ท้องใหญ่เลย
นี่
อืม
เออท้อง
เออ นี่ไงปลานิลตัน
ปลาตะเพียนกับปลานิลเนาะแต่ส่วนมากนี่เป็นปลาตะเพียนมากกว่า
เข้าทางไหนออกทางนั้น
นี่ทางพี่นี่ปลานิลนี่
แม่มันไปใส่หมด
เอาใส่ถัง
เอาปลานิลใส่ถังลูก
เรื่องอะไรคนเอาปลา
ตัวไหนที่ยังไม่ตายก็ปล่อยลูก มันเยอะหลาย
เอาเบิดหน่อยเอาเบิดปนินอยากกินปนิน
สองตัว
โอ้
ผัดเผ็ดลาบเผ็ด
ปลานิลบิน
หมกไป
ปลาตะเพียนบิน
โอ้ย
<laughs> ปลาตะเพียนบิน
มันลงลายเลย
โอ้ยตัวนี้มันท้องใหญ่เลย
เฮ้ยมันทำไมมันโครงใหญ่เนาะ
อุ้ยมันขี้ตัน
มันกำลังเบ่ง
ได้กี่ตัวแล้วนะไม่อีกกี่เหรอ
แม่
เข้าทางไหนออกทางนั้นเหรอวะตัน
ลงข้างล่างจ้ะ
นี่เห็นไหมโซ่นี่หาตามโซ่นี่
เฮ้ยตะเพียนหลุดเฮ้ย
อีกหลัวหลา เพื่อประหยัดนึงน่ะ
โอ้
ปลานิลอร่อยอร่อย
ปลาตะเพียน
โอ้
ฮะ
เราเอาพอกินนะคะ มันเยอะเยอะหลายมันติดแหมาก็ต้องปล่อยนะคะ
เฮ้ยตันได้ไงปลานิลได้แล้วนี่ ปลานิลได้แล้ว ไหนวะมั่วหมดเลยนี่ไง
<laughs>
ชูวับ ตะละแลกตะละแลกชูวับชูวับลัน
นี่ เรือประดิษฐ์โอ้
นี่รูมันอยู่ข้างในนี้จะไปจกอะไรข้างนอกนะ
ตัวใหญ่ๆเอาไว้ให้ประหยัดน้ำ
นี่
ตัวใหญ่ๆ
มันอยู่ข้างในนี่นี่จกเอาหนึ่งตัน
ปนินไม่ให้ไม่ต้องเอาปนิน
เสร็จแล้วขับ ATV เล่นปะ
โอ้
นี่ขอปู่นี่
เย็นเย็นๆน่ะ ตัวเล่นนั่นน่ะ
โอ้
ตามโซ่ นี่ไง
เออ
ว้ายตัน
ระวัง เออมันเตะเหรอ โอ้
ไปยอดใส่นี่อ่ะ
ระวังนะลูก
นี่แหละจับไม่ดู
หมดประวัติ
มันทิ่มมือแล้วแน่
ปนินบ่
นี่ตัวนี้เลยนี่เอาไปกินเลย
เอาใส่เลย
ได้แผลแล้ว <laughs> โดน
โอ้มารูมันบ่ห่วยมันเจ็บหลายกว่านี้เพียง
เอ้ย <laughs> ใช่
ไปหาไปวัด
เอาอีกแล้วเปิดบัตรกระเป๋ารถเอา
ว้าวตันดูตรงนี้เป็นกอบเป็นกำเลยตัน ทางไหนเลย
เดี๋ยวนี้เนาะ ก็ฟังช่วงกันเนาะ บาทเดียวเท่านั้นแหละนี่
<laughs>
เอาไงตัน
มันไปเลย
ตันตัน
ส่งบ้านมันหน่อย
ตัน
ส่งลงบ้านหน่อย
ตันตันส่งมาโรงพยาบาลเลยแล้วมันกระดึบกระดึบไปนู่นแล้ว
โอ้ด่างไหนด่าง
มันกระดึบกระดึบไปแล้ว
อ๋อเจอแล้วนี่เด้
<laughs>
เอาไปบ้านมัน ส่งให้ถึงบ้านหน่อยตันส่งถึงบ้านเร็ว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 
เอาเร็ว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 
เดี๋ยวมันจะเสียชีวิต
เอ้ย
โอ้ยดิ้น
ตีแบตไปหา
ตัวใหญ่ๆนี่เอาไว้ก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไปดูลูกค้ากับลูกค้ามาแล้ว
ใจ
ว้าว โอ้ตะเพียนเต็มสระทีนี้ ปลานิล ปลานิลหลบแล้วปลานิล จ้า ไม่มีจ้า <laughs> ชิชิ โอ้ ระวังขานะลูก กางขาไว้ <laughs> นี่นะคะ ปลาเต็มเลย ชัดไหมเอ่ย ให้ดูมันลอยกินอาหาร เริ่มมืดแล้วกล้องเลยไม่ค่อยจะโฟกัสนะคะ มันเริ่มจะดูดแล้วดุบดับดุบดับ <laughs> ก็โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวหนูขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ตอนแรกนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามและคอยเป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วทางนู้น